อยากเป็นอะไรก็แล้วแต่ใจของเรา นี่ก็แล้วแต่เรานะ ถ้า อยากเป็นในระดับที่ มีสมบัติจักรพรรดิทักไว้พร่องแบบท่านเจดินเศรษฐีหรือเมณฑกะเศรษฐี ก็ทำแบบสุดๆไปเลย แล้วก็ต้องปลื้มทั้งก่อนทำกำลังทำแล้วก็หลังทำไปแล้ว ทำในแหล่งแห่งเนื้อนาบุญเนี่ยจะได้บุญกันเยอะ อันนี้ไหมจ๊ะ ถ้าผู้มีบุญมากๆเนี่ยสมบัติจะมารอท่านะ ไม่ต้องเหนื่อยหรอก เป็นสมบัติอัศจรรย์และเป็นสมบัติอจินไตย คือเราจะนึกไม่ถึงเลย แต่ถ้าหากบุญปานกลางนี่นะ หย่อนลงมาเนี่ย ต้องเหนื่อยนะ ต้องเหนื่อยแต่สำเร็จ เราก็ได้ทรัพย์กับความ ภาคภูมิใจ ว่าเราเหนื่อยมาแต่เราทำได้ แต่เหนื่อยนะ ภาคภูมิใจแบบเหนื่อยกับภาคภูมิใจแบบไม่เหนื่อยเนี่ย ว่าเรามีสมบัติจักรพรรดิตักไปพร่องแบบไม่ต้องเหนื่อยอย่างเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันนะ นี่เนาะ แล้วใครมาจี้มาปล้นมาแย่งไปจริงไม่ได้ ดีจังเลยเนี่ยนั่นมีต้นแบบนะ จะเด่นเศรษฐีเมณฑกะเศรษฐี โชติกะเศรษฐี เป็นต้นเป็นต้นนะจริงมีเยอะแยะเลยในกัปเนี่ย มีมากมายในทุกยุค ทุกพุทธันดรเลย มีอย่างนี้ ถ้าปานกลางก็จะอย่างนั้น ถ้าหากระดับล่างก็จะ ลดลงมาเนี่ย จะมีความเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่สำเร็จ นี่เราก็เทียบดูกับชีวิตของเราที่ผ่านมาเราเข้าข่ายประเภทไหน จุลเศรษฐีมาเศรษฐีหรือบรมเศรษฐี มีนะ เนี่ยไปลองศึกษาดูเถอะ แค่ลงทุนไปเกิดในท้องเศรษฐีเราก็รวยแล้ว มันง่ายเมื่อคิด แต่มันติดไอ้ตอนจะลงไปเกิดเนี่ย เพราะมันต้องไปตามกำลังบุญนะ ว่าโอ้ยยูนิฟอร์มเศรษฐีฉันเล็งมาแล้วนะ โอ้มีปราสาทยอดแหลมๆเนี่ยลงที่กลางปราสาทเนี่ยกลายเป็นกองฟางนะเอา โอ้เหนื่อยเกือบตายนี่นะ นี่ มันบางทีนี่ <laughs> มันไม่ใช่ง่ายนะกว่าจะเข้าสู่ครรภ์ของบิดามารดาที่เป็นมหาเศรษฐีนี่ เอา ท่านเศรษฐีท่านนี้ไง ชื่อเศรษฐี อย่างนะ ที่ อะไรล่ะ กลับไปบ้านตัวเองตอนมาเกิดใหม่
อานันทเศรษฐีครับ
อนันทเศรษฐี อานันทเศรษฐี อาสระอานะแต่อานันต์รวย <laughs> อานันต์ <laughs> อานันทเศรษฐีนะ อานันต์เนี่ยรวยอันนี้ของแท้นะ <laughs> เพราะตรณีเกิดมาชาตินั้นรวย รวยมากๆแต่ตรณีเนี่ย หวงทรัพย์ไม่ทำทานแล้วแถมห้ามคนอื่นก็ทำดิกนะ ไปพูดซะก็ตัดกำลังใจก็เขาหมดอารมณ์ทำเลยเนี่ย <laughs> พอหมดลม ก็หมดสิทธิ์ที่จะครอบครองทรัพย์ คฤหาสน์หลังงามหลังเบลอทรัพย์เยอะแยะฝังไว้เต็มไปหมด แล้วก็โอ้ เกิดมาทันนะ คือตายปุ๊บเกิดปั๊บนี่ยังโชคดีนะตายปุ๊บเกิดมาเป็นมนุษย์แต่โชคดีในระดับที่เกิดเป็นมนุษย์นะ ดีกว่าตอนเป็นอมนุษย์นะ นี่นะ <laughs> ก็จะมีโอกาสแก้ตัวได้แก้ไขตัวเองได้ขอเป็นมนุษย์แม้จะลำบากก็ตามนี่นะ เกิดในตระกูลมหา ทุกตะ ขอทานในตระกูลขอทาน โอ้อยู่ในการมารดาเนี่ยมารดาเนี่ยออกไปขอทานที่ไหนยังอดเลย ยังอดเรื่อยๆใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมนี่เนี่ย จนกระทั่งถึงวัยอันควรแล้วเนี่ย จบศาสตร์การขอทาน จากมารดาแล้ว มารดาก็ให้อุปกรณ์การขอทาน เอากะลาไปใบ <laughs> แล้ววิธีการนี่นะ เราต้องมีมารยา ที่จะทำให้เขาสงสารเราไงก็ได้นะ ให้มีวิธีการนี่นะ เห็นเขาไล่ฟังนะเคยเอาภาพให้ดูนะ เขาทานจากประเทศ จะแถวนั้นนะ เขาจะเรียนวิชามารยา ที่ทำให้คนเดินผ่านไปผ่านมาสงสาร เขาก็เลยต้องเอาทรัพย์มาให้ด้วยความสงสารทำเป็นเลื่อนลอยมั่ง <laughs> ทำเป็นนู่นเป็นนี่นะ สารพัดหมดเจ็บมั่งป่วยมั่ง โอ้เยอะแยะ <laughs> คนละวิธีดูดทรัพย์นะ <laughs> แต่แม้เรียนจบสายขอทานแล้วไปขอที่ไหนก็ยังอด นี่ไหมจ๊ะ ยังไม่ได้เลย ก็ยังดีนะตุลัดตะเลไปเจอบ้านเดิมของตัว โอ้ นี่บ้านเรานี่ จำได้ ไม่ทราบมีบุญหรือไม่มีบุญเพราะเรายังระลึกชาติไม่ได้ แต่เขาระลึกชาติได้ นี่บ้านเรานี่ เข้าไปเลยดีกว่า เราเกิดไปเราก็ต้องได้ครอบครองทรัพย์นี่นะ แต่เขาไล่ออกจากบ้านเนี่ยเพราะว่า เขานึกว่าปีศาจคลุกฝุ่นนี่ นี่จ้า มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอกทรัพย์เป็นของกลางโลก ต้องมีบุญนั่นแหละจึงจะดูดทรัพย์ได้ทรัพย์จึงมาหาเรามันก็มามันผ่านไปผ่านมาเนี่ย นี่เป็นเรื่องสำคัญนะต้องศึกษาเรียนรู้เอาไว้ให้ดี เพราะเราคือผู้ออกแบบชีวิตนี่เห็นไหมจ๊ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีนี่ เขาออกแบบชีวิตด้วยการตักบาตร เนี่ยชวนคนมาทำด้วยแล้วก็ ทำด้วยตัวเองด้วย เมื่อวันที่8สิงหาคมที่ผ่านมานี่นะจ๊ะ